สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุปุสุคนเอาเวลาประมาณหนึ่งทุ่มจะสองทุ่มมาฝากทุกคนนะคะ นี่บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
We're filming me, not you.
เนี่ย โอเค
Come on.
นี่นะคะทุกคน
Huh? Show me. Today we're gonna learn how Karens do tennis. Sorry. Tennis ball is broken. I just
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดฟังเข้าใจก็ได้ ตี๋มายด์ก็บ่เข้าใจแล้ว <laughs> เคลินเคลินเคลินโอ้ตีเทนนิสเอารองเท้าคู่เก่งตี๋มายด์มาบ่นี่
Slipper!
เหม็นขี้งัวอะไรเขาเจ้าใส่ขี้งัวอ่าหญ้านะพี่น้องเออเขาเจ้าสิปลูกหญ้าแล้วนะฮ้อนเขาเจ้าก็สิได้เอาไว้เก็บไว้ให้พวกแพะพวกแกะพวกงัวพวกม้ากินช่วงหน้าหนาวนะคะ ทุกคนพาตี๋น้อยมาเล่นนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
Oh my.
วันนี้ก็กลับบ้านกลับซองตะเวนนะคะ อีกสักคลิปหนึ่งก่อนนอนนะคะ พี่น้องก็อย่าเบื่ออย่าหน่ายกันเด้อนะคะผิดพลาดประการใดตี๋มายด์ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่ตรงนี้ด้วยนะคะเบิ่งบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ยลมพัดวีวีนะคะ บรรยากาศก็สวยก็ตกเย็นมามันก็เริ่มหนาวนะคะนะคะขนคิงดากก็ลุกๆนะคะ มันเริ่มหนาวนะคะ ช่วงเย็นๆเนี่ยนะคะ ทุกคนนะคะก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนั่นกัน
I want to speak to your manager if you don't
อ่า
me. So, today we're gonna learn about Karen tennis.
อืมเพิ่นอยากออกสื่อพี่น้องให้เพิ่นออกเนี่ยค่ะ
Slippers. Sorry, but my slipper.
อ่าโอเคเนาะค่ะเนาะไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ก็เอาบรรยากาศช่วง นี่จะสองทุ่มเลยเด้พี่น้องจะสองทุ่มแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน
Excuse me?
อุ้ยงามแห้งนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆพุ่นอ่ะป๊าดอย่าแว่นแว่นแว่นเดี๋ยวเดี๋ยวแว่นแว่นลูก
Huh?
นี่นะคะ พี่น้อง งามแห้งนะคะ
You're not gonna film me?
นี่ มันงามน้ำฝ่ายล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งตี๋น้อยเฮ็ดหยังม่วนพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
Your tennis is stop.
ลูกไส้
But hell no.
เอามาอีกแล้ว
Now we now Karen's are gonna learn to fight the police.
อืมนะคะ อืม
We're gonna learn to fight the police.
คอมเมนต์
Sorry.
เอาโอ้แบตกะสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องเหลือยี่สิบแบตไปค่ะพี่น้องเจโดคอมคุณนะพี่น้องโอ้ยงามแห้งหลายนะคะมันจะมาถ่ายคลิปนะคะ พี่น้องถ่ายคลิปเบิ่งภูเขาเนาะเจ้าของบ้านนะเสียงรถเจ้าของบ้านค่ะพี่น้องโอ้บ่แม่นค่ะ <laughs> ผิดคาดนะคะ แม่นบ่ล่ะบ่แม่นค่ะพี่น้องบ่แม่นเด้อน่ะแคมบาเดน
Come on!
ไหนเที่ยวดอนี่นะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ เอาเวลาประมาณนี่จะสองทุ่มแล้วล่ะค่ะ อ่ะไป come on come on โอเคไปแฮพอไว้สแต่ได้ไหม
No! We're going the other way.
โอเค on the way โอเค โอ้ยยางบิดกลบิดดากพี่น้องจะถือจะซาตีหน่อยหำตรงด้วยพี่น้อง <laughs> นี่นะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ นี่ก่อนจะเข้านอนนะคะ ก็พาตีน้อยออกมาเดินเล่นนะคะ ย่อยออกย่อยอาหารสักหน่อยนึงนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ
Come on, you have to look at me. Huh?
อะไรไอ้ปะปะดินบินผุนอุปปะผุนนะ
Huh?
นู่น
Where?
ชาลาสตาละ
Where?
นู่นอุปปะฮะสวัสดหดพุ่นนะเออ I think อะเอติเจไปค่ะทุกคน
Uh, ja, det der Tobias Buch.
เออฝนตกนะวันนี้รู้สึกว่าประมาณดึกๆเนี่ยพี่น้องฝนกับสีตกด้วยพี่น้องค่ะนะคะฝนสีตกสีลมเด้อเบิ่งตีหน่อยยางปั่นนวดปั่นดากอยู่พี่น้องเลย
We don't have all.
เออไปบักละคุณนะโอ้เบิ่งอัน
Sorry.
อ่าแสงแดดก็เป็นแป้วๆกับเมฆพี่น้องมันก็เลยออกมาดูสวยงามนะคะ พี่น้องนะคะ มันก็ออกมาสวยงามจักหน่อยนึงอะนะคะเห็นบ่
Ahem.
นี่นะคะอ่ะแห้งเป็นแล้วพี่น้องนางบอกให้ทายนางเอาไปไปไปอีเจอีเจดูโมสนิลละเทียดอไปอืมไหน
Sorry.
โอ้ลมลมมาแล้วนะคุณโดนพรุ่งนี้นะฝนตกนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้ฝนตก วันเสาร์ก็จะมีแดดนิดๆนะคะมื้อนี้ก็โอ้มันฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องเห็นว่ากระไดแดดมาฮ้อนย้อนอยู่เด้อค่ะ เออมาถึงกะอ่าอ่าเพิ่นฝากอันนั้นมาให้ตีหน่อยเนาะก็โอเคอยู่สภาพคงเดิมนะคะ พี่น้องบ่มีปัญหาอิหยัง <laughs> นะคะบ่มีปัญหาอิหยังก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็อย่าเบื่ออย่าหน่ายนี่ค่ะบรรยากาศแถวบ้านตีไม้นะคะเทิงๆค่ะสงบเสงี่ยมนะคะ ดีบ่วุ่นวายกับผู้ใดนะคะ ทุกคนประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือปลาเห็ดเลยค่ะปลาเห็ดของผู้ขาเด้อผู้น้องนะปลาเห็ดนะคะบ้านซองนะคะ อันนี้ก็เจ้าของบ้านนะคะ ที่ตีไม้เซาอยู่นะคะตีไม้อยู่ข้างล่างนะคะเพิ่นอยู่ข้างบนนะคะไส้โสดนะคะ พี่น้องหลันล้าหลันล้านะคะโสดแต่บ่สดเด้อพี่น้องเด้อโสดแต่บ่ซิ่งค่ะ <laughs> หัวเราะกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่นะคะสวยงามนะคะเข้าเจ้าก็บรรยากาศดีเข้าเจ้าก็ออกมาทู่มาย่างเล่นกันนะคะที่ไม้ก็ออกมาย่างเล่นกันนะคะ ทุกคนเห็นบ่
Is there some white thing there?
เออนุมวัสกา
Oh.
Ja, må vaske. เพิ่นเฮ็ดงานอ่าเพิ่นเฮ็ดงานนะคะ แถวอันคล้ายๆแต่บ้านเฮาก็เป็นเขาเอิ้นนั่นก็อ่าหน่วยกู้ภัยล่ะค่ะเออเขาเฮ็ดงานหน่วยกู้ภัยนะคะ เจ้าของบ้านนะคะทุกคนอ่ะอันนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดๆหน่อยๆนายประมาณนี้อันนี้ก็ฟืนนะคะเขาเจ้าสิตัดนะคะฟืนไว้ช่วงหน้าหน้าหนาวนะคะเบิ่งมือตี๋มายด์โอ้ยผู้หายแห้งนะคะ พี่น้องนี่นะคะ เออนะคะ ไปเราเข้าบ้านกันดีกว่านะคะ ทุกคนนะคะคลิปนี้ก็
Du må gjøre dette her på døra.
โอ้ยลูกไส้ก็ได้
Og gjør.
ให้มาขันรถตบ
Hello?
แล้วก็
Welcome to the Karen.
โอ้โทษด้วยค่ะพี่น้องนะคะมืดนะคะ ตีหน่อยกับกวนบาท่าเสียเหลือเกินพี่น้องนะคะสองคนแม่ลูกกับสิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องยุ้มหัวกันค่ะ <laughs> ยุ้มหัวกันเต้นกันไปธรรมดานะคะ พี่น้องอยู่กันสองคนนี่ยังมากมายนะคะ
Sorry, I have to go into the Karen bathroom.
อืมมันบอกภาษาอังกฤษนะคะ พี่น้องนี่นะคะคือมือเทละโทรศัพท์ผู้ค่ะโอเคนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะทีวีนะคะ ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็แบบไร้สาระนะทุกคนนะไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็อย่าบาอย่านั่นกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อาจจะบ่ถือใจไผนะคะค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะนะคะ โอเคเนาะมื้ออื่นเราค่อยเจอกันพี่น้องนะคะ ตี๋มายด์เดี๋ยวตี๋มายด์สิลงไปเฮ็ดอ่าโบอ่าปอเปี๊ยะไว้นะคะสำหรับงานที่เขาเจ้าจองไว้นะคะ ทุกคนอ่าอาหารนะคะตี๋มายด์สิเฮ็ดอาหารแคมแคม
Meg, so Meg.
ดูปัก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 
Yeah.
โอ้โอเคซาฮาดาลูก
Bye bye, Karen fam.
อ่ะบายบาย
Det er så vi slutter.